รถซีดานสุดหรู ดีไซน์สปอร์ต ออปชั่นจัดเต็มกับ Toyota Camry 2.5G ปี 2019 เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้น่าสนใจยังไง
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ Bi-LED ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ไฟท้าย LED และไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า ท่อไอเสียคู่เฉพาะรุ่น 2.5G ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยลายไม้ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมปุ่มปรับดันหลัง ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งคนขับ Memory Seat 2 ตำแหน่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 4.2 นิ้ว หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติดูโอโซนแยกอิสระซ้ายขวา ปุ่มปรับโหมดการขับขี่อีโค ระบบเบรกมือไฟฟ้า เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร
ออกรถกับเราวันนี้เพียงแค่ 55 บาท รับประกันเครื่องเกียร์นานสูงสุดถึง 5 ปี 50,000 กิโล มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง และมีรถให้ลูกค้าใช้ระหว่างซ่อม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจกับ Toyota Camry 2.5G ปี 2019 คันนี้นะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม